สี่ร้อยเก้าสิบแปดครับ
อ่า มาพบพ่อครับทีมงานเทพสมพรครับมือนี้ครับ เทพสมพรนะครับวันนี้จะโชคจะหมานบ่นั้นโปรดติดตาม
พิษหนา
ต่อไหมเอ้ยต่อเทพสมพรครับเออ ต่อสี่ร้อยนี่ถ้าสี่ร้อยมันสีกาวมันต้องมาสี่ร้อยกว่า เออ อ่า อ่า ต่อสี่ร้อยแปดสิบนะครับสำหรับทีมงานเทพสมพรมือนี้สีโชคสีหมานบอกอะลองลุ้นไปน้ำกันครับพี่น้อง แม่นครับต่อสี่ร้อยป่ะครับ เทพสมพร
พอครับที่สามร้อยเก้าสิบแปดครับ
มันสีกาวครับ เพียครับเทพสมพรครับพี่น้องมือนี้
ขอทีมงาน จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ดันไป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  อย่าหยุดอย่าหยุดไปอีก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  จังหวะสุดท้ายนะครับ เกี่ยวสองสามรอบ เกี่ยวสองสามรอบ สิเป็นจังไดลึกในรูปลักษณ์แบบไหนนะครับสำหรับทีมงานเทพสมพร เป็นบั้งไฟที่ไปบ่สุดนะครับ รูปลักษณ์แบบนี้ครับ ล่อกันที่ เบิ่งกันที่ระดับเบิ่งกันที่ความเบานะครับเทพสมพร มากหน่อยสำใดโปรดติดตามครับ ล่อกันที่ล่อรุ่นกันที่โชคที่หมานนะครับสำหรับทีมงานเทพสมพร มือนี้ที่สมหวังเชิงเมือนบอล่อรุ่นนะครับรุ่นกันที่ความเบาเหมือนเดิมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับมือนี้
เบาเหมือนเดิมเบาเหมือนเดิม
ครับล่อรุ่นที่เบานะครับล่อรุ่นที่เบา
เหมือนเดิมเบาเหมือนเดิม
ล่อรุ่นเบิ่งกันไปรุ่นกันไปนะครับสำหรับทีมงานเทพสมพรมือนี้ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบแปดครับ
อ่าบ๊อบบ๊อบเจ้าสี่ร้อยเก้าสิบแปด
บอเจ้าครับ
ฮะ
ผมเล่นบอเจ้าครับ เล่นบอเจ้าครับนี่เล่นบอเจ้าครับนี่ เออ
รุ่นกันเบิ่งกันนะครับรุ่นระทึกอีกแล้วครับกับทีมงานเทพสมพร หวานเจี๊ยบ
นี่กันที่ไรกันครับสามร้อยเก้าสิบแปดครับนี่
เอานะครับรุ่นกันไปรุ่นกันไปครับกับทีมงานเทพสมพรครับรุ่นระทึกครับ เป็นราคาตัวเลขที่สูงมากๆนะครับ เป็นราคาเลขที่สูงมากๆเอา อะไรวะ